ความหมายและส่วนประกอบของกรวยนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือจุดยอดนะครับ จุดยอดก็คือจุดที่อยู่บนสุดนี้นะครับ ถ้าครูกำหนดให้เป็น A ตรงนี้ก็เป็นจุด A นะครับ อันที่สอง สูงตรง สูงตรงก็คือจุดที่ วิ่งมาจากจุดยอดนะครับ ลงมาตั้งฉากกับพื้น แบบนี้ ถ้าให้ข้างล่างเป็น B boy นะครับ แบบนี้สูงตรงก็คือ AB ไปที่3นะครับ คือสูงเอียง สูงเอียงก็คือสูงจากจุดยอดนะครับ มาด้านข้างๆมันนะครับ สมมติให้จุดนี้เป็นจุด C cat สูงเอียงก็จะกลายเป็น AC นะครับ อันที่4คือรัศมีนะครับ รัศมีก็คือรัศมีตรงฐานนี้ ก็คือ BC นะครับ แบบฝึกหัดส่วนประกอบของกรวยนะครับ ข้อที่1 โจทย์กำหนดให้กรวยรูปหนึ่งนะครับ มีสูงคือ 12 เซนติเมตร แบบนี้คือสูงตรงนะครับ ถ้าสูงเฉยๆ ต่อไป กำหนดมารัศมีคือ 5 นะครับ ตรงนี้เป็น 5 โจทย์ถามความสูงเอียงก็คือตรงนี้นะครับ ให้เป็น L เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นพีทาโกรัสนะครับ L กำลัง2จะเท่ากับ 12 กำลัง2บวก 5 กำลัง2นะครับ 12 กำลัง2คือ 144 บวกด้วย 5 5 25 นะครับ ก็จะกลายเป็น L กำลัง2มีค่าเป็น 169 ใครกำลัง2ได้ 169 นะครับ L เดียวก็เลยตอบ 13 ก็เลยตอบ 13 เซนติเมตรนะครับ ต่อไปข้อที่2 กรวยอันหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตรนะครับ ถ้าตรงนี้ทั้งหมดยาว 6 เมตร เพราะนั้นครึ่งหนึ่งก็จะเหลือแค่ 3 เมตรนะครับ โจทย์กำหนดสูงเอียงมาให้คือ 5 ตรงนี้เป็น 5 นะครับ สูงเอียง จงถามความสูงเป็นเท่าไหร่ ความสูงให้เป็น h นะครับ แบบนี้ เราก็จะเห็นพีทาโกรัสมานะครับ คือ 5 กำลัง2จะเท่ากับ h กำลัง2บวก 3 กำลัง2นะครับ 5 กำลัง2ได้ 25 เท่ากับ h กำลัง2บวก 9 นะครับ ย้ายบวก 9 มาลบฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น 25 ลบ 9 ได้ 16 นะครับ เท่ากับ h กำลัง2ใครกำลัง2ได้ 16 นะครับ h ก็เลยตอบ 4 เพราะนั้นสูงตรงก็คือ 4 เมตรนะครับ ข้อที่ 3 โจทย์กำหนดว่า มีความยาวรอบฐานนะครับของกรวย คือ 44 เมตรนะครับ ความยาวรอบฐานก็คือตรงนี้นะครับ หมดนี้เลย ความยาวรอบฐานก็คือเส้นรอบรูปนะครับ เส้นรอบรูปของวงกลมสูตรก็คือ2 พาย r นะครับแบบนี้ก็จะไปตั้งขึ้นมาก่อนว่า2 พาย r เท่ากับ 44 นะครับ แต่ว่าพายของเรามีค่าเป็น 22 ส่วน 7 นะครับ คูณด้วย 2 อันนี้คูณด้วย r นะครับ เท่ากับ 44 ข้างบนคูณกันทั้งหมดก็จะกลายเป็น2คูณ22 ได้ 44 นะครับ ก็เป็น 44r ส่วน 7 เท่ากับ 44 นะครับ แบบนี้ใช้แม่ 4 4 ตัดได้เลย เป็น 1 แล้วก็ย้าย 7 ตรงนี้นะครับ ที่หารอยู่ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้น r เดียวก็เลยตอบ 7 นะครับ ต่อไปโจทย์บอกว่ามีความสูง 24 เมตรนะครับ ถามว่าสูงเอียงเป็นเท่าไหร่ สูงเอียงคือตรงนี้นะครับ ให้เป็น L เราก็รู้นะครับว่าตอนนี้รัศมีเราคือ 7 7 ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนี้นะครับ เราจะได้พีทาโกรัสออกมาว่า L กำลังสองเท่ากับ 24 กำลังสองบวกด้วย 7 กำลังสองนะครับ ก็เขียนขึ้นมาเป็น L กำลังสองจะเท่ากับ 24 กำลังสองบวกด้วย 7 กำลังสองนะครับ 24 คูณ 24 ได้ 576 นะครับ บวกกับ 7 7 49 บวกกันออกมาก็จะกลายเป็น 625 นะครับ เท่ากับ L กำลังสอง เพราะฉะนั้น L เดียวก็เลยตอบ 25 นะครับ เพราะฉะนั้นสูงเอียงก็เลยตอบ 25 เมตร
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ